เนเธอร์แลนด์เพิ่งจะชนะทางฟากของเอ่อโปแลนด์มาสองศูนย์
ใช่ของ
ในเกมล่าสุด
โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
นะครับ
เนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่แพ้ในนามทีมชาติทุกรายการอุ่นเครื่อง friendly match เนชั่นลีกอะไรมาเนี่ยสิบห้าเกมนะ
โอ้โหอัศวิน
ขอโทษนะแป๊บนึงนะขอขออนุญาตไล่ล่าบอลลวงนะ
จ้ะ ขอดูหน่อยทำไมแม่นเป๊ะอะไรขนาดนี้
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> สถิติคุณเยอะมากเลยอ่ะ
เออผมเอาขอคุณจะไลฟ์สดคุณก็ต้องคุณก็ต้องมีข้อมูลมา
คนมาทำกันบ้านอ่ะ
สุดยอดเลยว่ะ
คุณเห็นผมแบบว่าเฮ้ยบอลไทยแล้วบอลนอกผมจะไม่ดูเหรอผมก็ดูทุกวันนี้ที่ไม่ได้หลับได้นอนก็ดู
สุดยอดสุดยอดเต็ม
สุดยอดสุดยอด
เออ
เต็มไปด้วยแบบข้อสถิติข้อมูล
สุดยอดสุดยอดสุด
ผมก็
นะคุณ
ยอด
ทำการบ้านเพราะผมรู้ว่าตรงนี้พี่ยักษ์เขานั่ง
อ๋อ
อ๋อ
เออถ้าผมมา
วันนี้เรามาสวมรอยเขาเราต้องแบบ
ผมมาแล้วผมแบบเอ้ยไอ้ไอ้นั่นวันนั้นเนี่ยไม่ได้
แต่คุณต้องบิดเสียงอีกนิดนึง
สวัสดีครับพบกับฟุตบอลลิต้า
เออ
เออ <laughs> มันจะได้ feel แบบอบอุ่นละมุนละไม
เฮ้ยโอ้ยเก้าอี้พี่ยักษ์สั่นแล้วอ่ะตอนเนี้ย
<laughs> สั่นคลอนมีความสั่นคลอนเบา
ก็ต้องทำการบ้านมาเออเออ
สุดยอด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 
ๆเออ
สุดยอด
อ่ะ
เนเธอร์แลนด์ก็มีมีมาเลเซียอยู่ด้วย
อืม
อ่านะส่วนเบลเยียมเนี่ยนัดที่แล้วเขาเจอกันมาในในเลกแรกของอันนี้แหละก็โดนโดนเนเธอร์แลนด์ชนะมา
นะฮะ
สี่หนึ่งนะ
ค่ะ
อืม
เบลเยียมก็ถือว่าสถิติไม่ค่อยดีช่วงหลังอย่างที่ผมบอกอ่ะ
อืมอืม
ครับ
เขาเป็น golden generation ที่
อืม ใช่
มันเริ่มจะโรยอ่ะ
โรยราแล้วอายุเริ่มมากขึ้นแล้ว
โรยอ่ะ เดบรอยเราเห็นเราจำเดบรอยตอนเป็นดาวรุ่งเชลซีได้
อืมอืม
อืม
จนตอนนี้เป็นกัปตันซิตี้อ่ะ
คนสุดท้ายเออที่อยู่กับซิตี้ในยุคของเป๊ปอะเนาะเออนะคะ
เออมันก็คือมันเริ่มมันเริ่มร่วงหล่นแล้วครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาเอาแบบมองเร็วๆตามสถิติตามความมั่นใจเนี่ยยังไงฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมก็ยังดูดีกว่านะ
อ
อื
ื
ม
มความสดอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ครับผม
น่าสนใจน่าสนใจแต่เบลเยียมก็ถือว่าเป็นเป็นตัวผู้เล่นประสบการณ์
อืม
ครับเนี่ยดูดิ
เยอะ
ใช
พี่เนี่ยเดบ่รอยเนี่ยหนวดเนินจะแก่แล้วอ่ะ
อ่า
เขามีหนวดมานานแล้ว
เออ
เออผมผมว่าผม
หนวดเขาขึ้น
เขาไม่ได้โกนเฉยไม่ใช่แก่
ผมเสริมผมเสริมจากแม็กนะครับส่วนหนึ่งที่ที่เบเยิร์นต้องผลัดไปจริงๆคือเอ่อกองหลัง
เออ
นะแฟร์ทองเก้นอัลเดอร์ไวเรลเนี่ยนะครับแฟร์มาเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วคือมันหมดยุคตรงนั้นไปแล้วตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็พยายามที่จะปั้นเอ่อเซนเตอร์นะครับอย่างอาตูเทียเต้นะเนี่ยเล่นอยู่ที่แรนส์แต่ก่อนหน้านี้นะผมจำได้
ค่ะ
แกไปอยู่ในเอ่อ แกไปอยู่ในเซเรียกับโปโลญญา
ครับ
ผมจำได้อยู่ช่วงหนึ่งเคยเคยดูในเซเรียแล้วเจอเขาอยู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะขึ้นมาแล้วก็เล่นกับทีมชาติผมรู้สึกว่าเขาก็แข็งแกร่งนะมีความเร็วพอสมควร
ค่ะ อืม
นะครับก็น่าจะมาเป็นตัวตัวแบกเรื่องของพละกำลังแทนที่ของเอ่อพี่พี่แฟนทองเก้นกับโทบี้เพราะว่าโอ้อยู่มานานแล้ว
ครับผม
อืม
นะฮะเอ่อแล้วก็ในส่วนของมิดฟิลด์ก็ยังเป็นแก๊งเดิมๆวิทเซลเดลมันส์นะครับด้านบนก็อาซาเดบรอยเอ
อืม่
อแล้วก็ ถ้าเป็นบอลโลกก็คงจะเป็นพี่ตู้นะ
ครับ
ค่ะ
พี่ตู้ลูกากูมาอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ในรายของดรีสเมอร์เทนอะไรอย่างนี้ก็ก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมานะครับขณะเดียวกันก็ก็ยังยังมีสายเลือดใหม่ๆนะที่ผมว่ามันก็น่าสนใจสำหรับทางทีมชาติเบลเยียมนะครับอย่างเจเรมี่โดกูเนี่ย
ครับ
ยูโรรอบที่แล้วเล่นดี
อ่า
ค่ะ
เป็นตัวกระชากเลยที่ดี นะครับแล้วก็ ยังมี นักเตะรายอื่นๆอย่างทาง เข้าใจว่าแฟนอาร์เซนอลจะบ่นนะแต่ก็น่าสนใจว่าอัลเบิร์ตซอมบี้โลคองกาเนี่ยจะมี
อืม
อ่า
ลุ้นติดหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ตัวผู้เล่นที่ผมใช้คำว่า เอ่อน่าจับตามองมากๆนะครับเอ่อของทีมชาติเบลเยียม
ครับ
แล้วตัวนี้เนี่ยผมตามมาตั้งแต่อยู่คลับบรูซแล้ว
อืม
อือหือ
นี่คือ
ครับ
เด็กเบลเยียมตัวเทพเลยนะครับ แต่ขออภัยจริงๆ ชื่อมันอ่านยากมากนะครับ
ผมอ่านได้
อ่ะ
อ่ะว่าไป
เพราะว่าเขาอยู่ทีมที่เป็นทีมรักของผม
เชิญ
เออเฮ้
ชาลส์
ย
เอซีมิลานใช่ไหมล่ะ
ชาลส์อะไร
เออ คาเตเลเลอร์
เออ
อ่าชาคาเตเลเลอร์
ชาคาเตเลเลอร์
เออ
คือผมอ่านได้ตรงนี้แต่ผมสงสารคนพากย์มาก
ครับ
ถ้ามันเล่นบอลติดชิ่งคาเตเลอร์วิเซลมาที่เดบรอยกลับมาคาเตเลอร์ลิ้นพันกันพอดีครับ
เอาหน่อย ลิ้นเออบางทีอาจจะต้องมีตัวตัวแบบชื่อหลังเล็กๆเบาๆ
เออ ใช่เขาชื่อเดคาเตเลเลอร์คนนี้
อ่
เออ
เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่
า
อยู่กับเอซีมิลานแล้วผลงานดีมากๆนะฮะแล้วก็
อืม
อืม
อย่างที่พี่นัทบอกเลยครับว่านี่คืออนาคตถ้าถามว่าอนาคตของเบลเยียมเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเลยแหละ
ค่ะ อ่าจับตามองนะ
ครับ
เออ
อืม นะครับ
ก็ประมาณนี้
อ่า
นะคะสำหรับเนเธอร์แลนด์เบลเยียมเดนมาร์กฝรั่งเศสอันนี้จะเตะกันวันจันทร์
อืม อืม บางที่ก็อ่านว่าเคทเลอร์นะ
ค่ะ
อ่า
สั้นๆสั้นๆแบบนี้ไปนะครับ
ครับ
ก็รอตามกันส่วนเนเธอร์แลนด์ก็ gen ใหม่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเอ่อข้างหลังแต่ข้างหลังนี่ก็จะเก๋าหน่อยมาไตสเดลิก
ครับ
นะครับแฟกิลฟานได
อืม
อ่า
นะฮะมามาไตเอ่อเดลิกไปแล้วแล้วก็เซฟานเดอฟรี
ค่ะ
The Free
อ่าแล้วประตูเนี่ยเป็นคอนเทนต์มากๆนะวันก่อนเรมโก้พาสเวีย
ติดทีมชาติครั้งแรก
สามสิบแปดปี
สามสิบแปดปี
ใช
อืมใช่ใช่ใช่
่ใช่ใช่ของ อาแจ็กซ์
ก็ยิงโชว์ฟอร์มดีตั้งแต่เกมที่เขาเจอ
ค่ะ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลแล้วเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็วิงแบ็กเนี่ยก็พลังสูงเลยนะนะครับดันเซอร์ดุมฟรีสนะเอ่อทางฝั่งขวาแล้วก็ซ้ายเนี่ยนะครับจริงๆก็ถ้าจะเลือกเก่าก็เดลี่บลิน
เออ
ครับ
แต่ถ้าคุณจะเลือกพลังงานก็มีไตเรลมาเลเซีย
โอ้
แมนยู
อ่า
ใช่ใช
ส่งเข้าประกวด่ นะครับ
เอาล่ะ
มิดฟิลด์ดาวิคลาเซนมาเทนเดอรูนนะครับแล้วก็มีเอ่อตัวอย่างเคนเนตเทเลอร์นี่เป็นดาวรุ่งของฟ้าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม
ครับ
อืมอืม
แม่แต่พูดถึงเนเธอร์แลนด์ก็นะสงสารน้องดอนนะ
นะครับ ทำไมอ่ะ
โอ้ใช่
พอย้ายมาแมน
ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเออ
ย้ายมาแมนยูแล้วก็หลุด
แล้วมี
ไม่ได้
ยาว
โอกาสไม่ได้ไปด้วยนะผมพูดตรงๆ
ลงเลย
ๆไม่ได้ไปแน่นอนคือ
นะ ดอนนี่ฟานเดอ
เห็นใจอ่ะ
ถ้าได้ไปอ่ะเด็กเส้นแน่นอน
ร์เบกอ่ะ
เห็นใจมาก
เออดอนนี่ฟานเดอร์เบก
ถ้าได้ไปนี่คือเด็กเส้นของอาจารย์หลุยแน่นอน
ใช่มีโอกาสมีโอกาสไม่ได้ไปชวนคุปไมเนอร์ซึ่งก็น่าสนใจ
ๆค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าบอลโลกพระเอกของงานแน่ๆเฟรงกี้เดยอง
ใช
โอ้โห
อื่มยังไงก็ยังไงก็คือตัวเอกเลย
น่าจะเป็นตอนนั้นแหละเออ
ครับ
ใช่นะครับแล้วก็ตัวบนเนี่ยนะครับก็จะมีเมมฟิสเดอร์ปายปัญหาสำคัญก็คือศูนย์หน้าเชิง
นะคะ
striker
อื
อืม
นี่คือจุดที่เนเธอร์แลนด์ไม่ได้มีตรงนี้ที่แข็งแข็ง
ม
ไม่ได้มีมานานแล้วด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะคนล่าสุดก็แคทยันฮุนเตลาไปเลยอ่ะ
อ่ะถ้าถ้าไล่ดูนะเอาแบบ striker เลยนะวูดเวคฮอส
อืม
อืม
อ่ะเล่นให้เบอร์ลี่อย่างเงี้ย
เบคอสโอเค
ใช่
ไปไปเบสิกตัสซึ่งซึ่งมันระดับเนเธอร์แลนด์มันไม่ได้ไง
อืม
ถูกไหมวินเซนต์แยนเซ่นสำรองสเปอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมลุคเดยองอะ
ใช่ เออ
เอ่อเข้าใจป่ะคือมันมันมันยัง
คือชื่อฉันมันอาจจะ
ฟานเพอร์ซี่
โอ้โหย
รุดฟันดิสเตลลอยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
คาร์แยนหุนเตลา
คาเจนฮุนเตลา
ความชื่อชั้นต่างๆตำนานใดๆเออ
เออแพทริกไคเวิร์ดอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
กลับมาเจอไปกันแยนเส้น
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละไม่ผมว่าส่วนหนึ่งมันคืออย่างนี้นะเออแม็กคือการที่ผมว่า
อืม
พอเทรนด์ฟุตบอลมันเปลี่ยนไป
อืม
false nine มันเกิด
ครับ
คำว่า striker แบบ target man พิงกองหลังเนี่ย
อืม
อือหือ
โค้ชเขาใช้คำว่า เริ่มที่จะใช้ระบบโดยที่ไม่มีกองหน้า
ผมว่า
ได้มากขึ้น
ยุคสมัยมันเปลี่ยน
ยุคสมัยเทรนด์ฟุตบอล
ฮะ
ถ้าคุณไม่เป็นปีศาจจริงๆอย่าง
มันเปลี่ยนไป
อืม
ฮาลัน คุณไม่มีทางเป็นกองหน้าเบอร์เก้าได้
เลวันดอฟสกี้
อ่า
อืม
อืม
เลวานดอฟสกี้ฮาลันแฮร์รี่เคนถ้าคุณไม่ใช่เป็นพรสวรรค์จริงๆเนี่ย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งนูนเยสก็ยังพิสูจน์ตัวเองนะตอนนี้
อ่าใช่อย่างนูนเยสเนี่ยเบนฟิก้าโดดเด่นมากแต่พอมาลิเวอร์พูลเนี่ยกำตำแหน่งเบอร์เก้าเขายังไม่ได้ดีขนาด
อืม
ใช
นั้น่
อืม
มันต้องเป็นปีศาจจริงๆไงมันถึงจะโดดเด่นมันในยุคที่ฟุตบอลมันเล่นด้วย
ใช่
ไอ้ตัวบนมันหมุนเวียนกันได้อะการจะไป
อืม
ใช่
ยืนปักหลักในกรอบอะมันต้องมันต้องเก่งจริงๆไง
อืม
ใช่
อืม
นะครับฉะนั้นก็ เนเธอร์แลนด์เองเนี่ยด้านบนก็จะเป็นอาศัยตัว forward ที่เล่นด้านข้างได้เมมฟิสเดอร์ปายโคดี้กักโปถ้าเป็นซีเว่นเพิร์กไวก็น่าจะตัวริมเส้นไปเลยอานาดันจูมาจากเบียเรียล
อือหือ
ครับ
ดอนเยลมาเล่นนี่คืออีกหนึ่งดาวรุ่งของบรูเซียดอร์ทมุนด์
เออ แต่เขาไม่ค่อยเอาจริงเอาจังเท่าไหร่
เพราะมาเล่น
ใช่เขามาเล่นๆ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
นะมิดมิดฟิลด์ยังมีเอ่อคราฟเฟนเบิร์ก
ค่ะ
นะครับนี่คือตัวที่ย้ายจากอาแจ็กซ์ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ ยังมีจินนี่ไวนาดุมนี่ก็ตัวเก่านะครับดูแล้วก็น่าจะถูกเรียกไปนะ
อืม
นะเชียร์เชียร์แอบเชียร์อาจารย์หลุยเหมือนกันนะ
เนเธอร์แลนด์ก็น่าจะประมาณนี้ เออ
อยากให้แก retire แบบแม่แชมป์ติดไม้ติดมือหน่อยนะ
ค่ะ นะ
ขอให้แกได้แบบคือถ้าแกได้ที่สามเป็นอย่างน้อยเหมือนบอลโลกสองพันสิบสี่นี่ก็เทพไม่เบาอยู่นะ
อ่า ครับ
เออก็ช่วงก่อนแกก็มีหกลงหกล้มไป
เออ
ใช่แกก็ออกมาเตือนนะแฟรงกงแฟรงกี้เมมฟิสเดปายเนี่ยคุณเร่งฟอร์มนะคุณจะไปสำรองสำรองผมไม่เรียกนะ
เอ็นดูแกนะ อื ม อื
โอ้ยแฟรงกี้เขาเล่นดีจน
ม
ออกมาขู่ออกมาขู่
เขาก็ได้เขาก็ยิง
อืม
เออ
ประตูได้อะไรได้เออนะคะ
ครับ
สูสีครับสูสีเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมเนี่ยนะเอ่อ ถ้าจะเอาไอ้ลูกหนักเนี่ยผมว่า ผมว่าเบลเยียมมีมากกว่า
อือฮึ
ประสบการณ์นี้นะ
ใช่ลูกประสบการณ์สำหรับเบลเยียม
ใช่ ใช่ก็เลยแอบคิดว่าแต่นั่นแหละมันก็มันก็เนชั่นส์ลีกมันไม่ใช่บอลโลก
ครับ
ต้องดูการจัดตัวด้วย
<laughs> เราเราจะไปวัดแบบแบบแบบเต็มทีมอะไรกันไม่ได้ไง
คือคือในเนเธอร์แลนด์อ่ะอาจจะเป็น feel แบบว่า สดใหม่
เออ
อ่าแต่ว่าเบลเยียมก็คือประสบการณ์ก็ต้องมาดูว่าลูกณขณะนั้นที่ลงไปมันเป็นยังไง
อืม
เออนะคะ
อืม ครับผม
อ่ะฝรั่งเศสตัวเจ็บเยอะแยะเลย
อืม
รู้สึกว่า
ฝรั่งเศสผมว่าเดชองคงแบบ อ่ะลองละไอ้หน้าใหม่ๆมาเนี่ยมาลองสิ
อ่ะลองดู
เล่นดูสิ
อืม
เพราะตัวเก่าเขา list ไปแล้วแหละว่าสิบเอ็ดตัวจริงในบอลโลกคือใครไอ้ตัวสำรองแต่ละตำแหน่งคือใครผมว่าเขามีใน
ค่ะ อืม
ใช่เขาลองทีมแล้วล่ะฝรั่งเศสทีมมันใหญ่มาก
ใจในใจแบบเพราะว่า เขาทำทีมฝรั่งเศสมานานมากแล้วอ่ะเขามีตัวในใจอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะแบบ
ใช่
อืม
ไม่มั่นใจ สามสี่ ตำแหน่งเอาตัวใหม่มาลองซิถ้ามันดียิวไปหรือ
ค่ะ
อืม
ก่อนบอลโลกเริ่มมีใครเจ็บหาคนทดแทนอ่ะไอ้นี่เคยผ่านเกณฑ์เคยใช้ได้เรียกไป
เออ ไม่แน่ใจว่าป็อกบาจะหายทันบอลโลกไหมนะเนี่ย
อืม
แต่ก็สูสีนะคะ เห็นรายงานว่าแบบเออถ้าถ้าถ้าฟิตได้ก็น่าจะมีชื่อติดไปด้วยอะไรอย่างเงี้
อ่า
อืม
ยสำหรับป็อกบา
ช่วงนี้ก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพอป๊อกบา
อืม เยอะแยะมากมายนะคะ
เออนะ
ครับผม
เอออ่ะ
ครับ
นะฮะ
อ่ะประมาณนี้
ก็